เอ้ย แต่ว่าสามารถเดินมาทำลายนี่ได้เฮ้ยนี่น่าสนใจถือว่าเป็นอีกหนึ่ง trick ครับ สมมุติว่าเราจะเปิดตรงนี้ เราไม่ทุบครับเรานี่ตีอ่าเห็นไหม นี่ฮะ เอ้ย น่าสนใจ เพราะว่าไม่โดนยิงสวนไม่ได้ด้วยครับ สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านนะครับ อยู่กับผม gongza กันอีกแล้ว นี่ห่างกันในเกม Rainbow Six Siege ครับ ในเซิร์ฟเวอร์ test นั่นเองนะครับ ซึ่งณเวลาที่ผมอัดเนี่ย ตัวละครตัวใหม่สำหรับ osa เนี่ย ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ เพราะว่าเวลาที่ให้เล่นในไทยน่าจะประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งมั้งฮะน่าที่ผมคิดนะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลามาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าขอทำคลิปในส่วนของเอ่ออะไรต่างๆ ที่มีการอัปเดต หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆในเกมที่ใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างที่ Ubisoft ไม่ได้บอกเรานะครับ ก็ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ Ubisoft ไม่ได้บอก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระยะยิงของ Twitch โดรนที่ไกลมากๆนะฮะ osa ที่สามารถเอามาแทนที่ Sledge ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีโล่เนี่ยสามารถเปิดหน้าต่างได้นะครับเรียกว่า feeling แบบ Sledge เลย กล้องของเอียนาที่ถูกเอาออกไปนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ตัวที่มีการปรับนู่นปรับนี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของ Twitch นะครับ ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแปลกใหม่มาก ๆ นะครับสำหรับ patch นี้นะครับ ส่วนฟิวนี่คือเจาะอะไรต่าง ๆ ก็เท่าที่ไปลองมาแล้วคือฟิวยิงในส่วนของ Cluster Charge เนี่ยยิงปกติเลยนะถ้าที่ผมดูนะ ถ้ายิงยิงปกติเลยถ้าไม่ถูกทำลายก่อนนะฮะ ก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรอัปเดตกันมาบ้างนะครับ เรียกได้ว่าคือสิ่งที่อัปเดตแล้ว Ubisoft ไม่ได้บอกเราครับผมไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน บอกไว้ก่อนที่ตัดมาจาก live stream นะครับ ก็ทดสอบอะไรบ้างก็เอามาให้ดูกันนะฮะ อันนี้ก็อุ้ยเปลี่ยน interface ใหม่ด้วยนะครับ ในส่วนของเลือดตอนนี้เออใช้เขาให้ใช้เลือดในส่วนของนี่แล้วนะ ไหนเห็นว่าอ่าตรงนี้ไหนมาลองครับมาลอง อ่าโอเคครับผมวางตรงนี้ก่อนตึ๊บอืม เออ นี่ฮะ กากระสุนครับ ดึงได้ เก็บ โอ้เก็บไวเหมือนกันนะ ผมอยากจะลองในการใส่หน้าต่างดูนะครับปึ๊บ อันเนี้ยคือมันใส่อย่างนี้ได้ฮะ อ่ะ นี่คือวางวางได้สองอันปะ อันเดียวเนาะ อ่ะ วางซ้อนหน้าต่างไม่ได้นะครับ อ่า โอเค ไม่มีการวางซ้อนหน้าต่างนะครับ วางได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ โอเคฮะ หน้าต่างวางได้แค่อันเดียวครับ ไม่สามารถวางได้สองอัน วัด วัด ฮะ ฮะ มันถืออย่างเงี้ย โอเค อันนี้วางได้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือวางห้อยหน้าต่าง ห้อยลงมานะครับ ก็ มาอย่างนี้ได้นะ อ่าโอเค ไหนลองลองยิงหรือลองลองตีหน่อย อ่า ตีก็ล้าวครับ มองไม่เห็นนะฮะ ไหนลองเข้าไปดูซิ อ่าอ่ะ อ๋อโดดเข้าคือพังครับ ถ้าสมมุติว่า ขอลองหน่อยนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราติดไว้แล้วโดดเข้าไปอ่ะ มันจะพังไหม แบบไม่ได้ทุบอ่ะ พังไหมฮะไหนลองดูซิ ผมว่าพังครับ What <laughs> ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน <laughs> อะไรวะ พังแล้วเหรอ อย่างครับ <laughs> โอเค ถ้าเราวางตรงนี้ อ่ะ โอเคโดดเข้าได้ไหม ไม่ได้นะครับ จริงๆอย่างนี้ก็ติด อย่างนี้ก็ทำให้ไม่ให้ศัตรูออกมาก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แค่ว่าเรามองได้ด้วย พีคได้ด้วยนะ อ่ะวาง อ่ะ ผมวางแล้วนะ อ่ะ อ่ะอันนี้เก็บได้ อ๋อ แปลว่าถ้าจะเก็บ แกดเจิตนะครับ ไม่ใช่ว่ามือคุณจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ อยู่ได้แค่ที่เดียวก็คือ ตรงช่วงใกล้ๆ เอ่อ สวิตช์สีแดงนะครับ เนี่ยช่วงนี้ครับ เนี่ยช่วงกรอบนี้ครับ เท่านั้นครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เท่านั้น คือถ้าอยู่ตรงอื่นเนี่ย อยู่แค่นี้ก็เก็บได้นะครับ แต่ถ้าหันตรงนี้ อ่ะ ดึงได้ อ๋อ โอเค โอเค อ่า โอเคฮะ แต่ขอลองไปวางโล่ข้างในหรือมันสามารถวางติดกันเอาแล้วถ้าถือเอา เอาเอาอ๋อโดดไม่ได้ด้วยนะ อ่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างครับ ตัวละครตัวนี้นะ osa นะครับ เมื่อตรงนี้เปิดแล้วว่าถือโล่อยู่นะ ไม่สามารถกระโดดข้ามได้เลยนะครับ คือถือได้อย่าง เอ้ย แต่ว่าสามารถเดินมาทำลายนี่ได้ เฮ้ย นี่น่าสนใจ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริคครับ สมมุติว่าเราจะเปิดตรงนี้ เราไม่ทุบครับ เรานี่ตี อ่า เห็นไหม นี่ฮะ เอ้ย น่าสนใจ เพราะว่าไม่โดนยิงสวนไม่ได้ด้วยครับ เฮ้ย อันนี้ดี น่าย นี่คือติดแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ติดแล้วอะ โอเค ติดแล้ว โอ้ย เฮ้ย วางติดนี้เลยเหรอ เฮ้ย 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 <laughs> วางได้อย่างนี้เลยเหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวนะ การวางได้แบบนี้คือน่ากลัวนะครับ ฝั่ง บุกเล่นลำบากนะ
Ten seconds.
ในส่วนของการวาง
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
เอ้า ไม่มีบอก ไม่มีบอกระยะแล้วเหรอ What? ทำไมอ่ะ อ๋อ ต้องวางก่อนแล้วบอก อ๋อ มิวมีการปรับใหม่ด้วยแหละทุกคน อ๋อ ต้องวางแล้วบอกระยะว่ะ ใช่ครับ เนี่ยไหนลองเนี่ย แต่ว่าไม่รู้มุมแล้วนะเนี่ย วางปุ๊บ นี่กว้างขึ้นเยอะเลยเห็นปะ ปกติมันจะอยู่แค่ตรงนี้ครับ นี่คือเพิ่มระยะ เพิ่มระยะของมิวด้วย อ่า เพิ่มระยะมิวครับ นี่ฮะ วาง เฮ้ย เห็นกล้องไกลๆ หูเห็นไกลมากนะ ไกลขนาดไหน ประมาณระยะประมาณเท่าไหร่ฮะ นี่สุดปะอ่ะ ยี่สิบเมตรครับ เห็นระยะไกลสุดคือ ยี่สิบ เมตรสำหรับ ไอ คิว นะครับ อ๋อแล้ว อ๋อ นี่ครับ ตอนนี้ทวิตมีโดนสามตัวแล้วนะทุกคน <laughs> โอ้โห อย่างเยอะ เอ้ย นี่ทวิตถือว่าเป็นการ buff ทวิตที่ ทวิตคือกลายเป็นสายอุปกรณ์ไปแล้วฮะ เอาให้หมดครับ เดี๋ยวยิงตัวเองก่อน เลือด โอ้โห ลดลดห้าครับ damage เป็นห้าฮะ สำหรับทวิตครับ เดี๋ยวขอไปลองยิงระยะมาฮะ ผมเล็งไว้ก่อน ตรงนี้นะ ผมขอลองสุดครับ อันนี้น่าจะประมาณยี่สิบเมตรได้ ถึงไหม อุ้ยถึง วู้ อุ้ยน่ากลัว แต่ขอลองยิงแบบไกลที่สุดเท่าที่จะยิงได้อะถึงไหม เฮ้ยถ้าถึงนี่ถึงนี่ โอ พี นะ เนี่ยน่าจะไกลสุดละ เฮ้ยถึง เฮ้ยถึงเฉย โอเคไปดูดีกว่า นี่คือ เอ เค เนาะผมจะลองยิงแบบไม่คุมก่อนถ้าเขาบอกว่าดีดขอยิงแบบไม่คุมก่อนนะ ดีดเกิน <laughs> ดีดเกินนะครับไหนผมขอลองคุมหน่อยนะครับ โอ้ยคุมยากยากจัดๆเลย แต่ก็คุมอยู่เพราะว่าปืนมันดีดขึ้นมาเส้นตรงครับ ไม่ได้ยากมากแต่ถ้ายิงแบบไม่คุมอ่ะ <laughs> ขึ้นฟ้า คือคิดว่าเฮ้ยพี่เวอร์หรือเปล่าเมื่อกี้ดูเมาส์นะครับทุกคนนะครับเล็งฮะค้างครับ นะครับไม่ได้ลากเมาส์ขึ้นนะครับ อันนี้คือมันขึ้นของมันเอง นะครับผม สำหรับแกลสครับตอนนี้มีในส่วนของกระสุนที่เพิ่มขึ้นมาครับเป็นกระสุน สิบอุ้ยสิบหกทับเก้าสิบนัด โอ้ โหแกลสแกลส buff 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 เยอะเลยอ่ะ เยน่าเยน่านะครับนี่ครับกล้องมีแค่ หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับกระบอกนี้ ไม่มีคูณสองแล้วก็อันนี้ก็มีแค่ไม่มี หนึ่งจุดห้า ด้วยนะครับหมดแล้วนะครับ พี สามสิบหก ก็คือไม่มีไม่มีกล้องไกลแล้วอันนี้ก็เป็นศูนย์เล็งธรรมดาแล้วนะครับเออร้องไห้ ร้องไห้แน่นอนแล้วครับผม อ่ะวางก่อนก็ได้ลองวางครับเออ อ่ะโอเค
Waste of time.
มา อ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่าโล่กระเด็นครับ อ๋ออันนี้ชนแล้วโล่กระเด็นนะฮะ มาสรุปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ตอนชนเนี้ยตอนโดนชน โล่กระเด็นนะฮะ เออเออ เออ
I'm out. Gotta reload.
เออ มาฮะมามามา โอ้ย what what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what what ถอยมาถอยถอยถอย
I'm reloading.
เอ้า what what อะไรวะเนี่ย <laughs> ดึงได้ปะเก็บไม่ได้ กำเอาได้นี่ไงได้อ่า วางใหม่วางใหม่ อ่าอ่าวางใหม่ อ่าวางดูอ่าลองวางดูฮึบ อ่าไม่ทำลายแต่ตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ยเออ อ๋ออ๋อถ้าเป็นพื้นทำลายครับแต่หน้าต่างไม่ทำลายอ๋อโอเค ยิง อุ้ยพังได้อ่าโลโกโยพังโอ ซ่าได้ครับ
Hostage
อ๋อ
Hostage K I A.
โลโกโยก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สามารถพัง gadget osa ได้เช่นกันครับอ่าฮะ วางประตูสองอันไม่ได้เนาะ
Deploying explosive ordnance.
สวิตช์ยิงหน่อยฮะ
Reloading!
เฮ้ยพังว่ะ เฮ้ยน่าสนใจ โดนทวิตพังว่ะ ยิงพังว่ะ
Ready to light them up.
อะอะ
Loading new mag.
โอ้ my god เอ อ
One friendly operator remaining.
เอ้ยน่าสนใจนะ ถือว่ายิงพังนะครับ เฮ้ยไม่พังว่ะนัดแรก สอง สามนัดไม่พังอ่ะทำไมสามนัดไม่พังวะ ไม่พังครับขึ้นมี damage แต่ไม่พังครับ แล้วนี้ล่ะ อ๋อไม่พังเฉยเลยเว้ยแปลก คือมี damage นะแต่ไม่พังอ่ะจะมีทำไมวะ แปลว่าไม่สามารถทำลายกล้องได้แล้วอ่ะดิ อ้าวแปลว่า แปลว่ากล้องแปลว่าการยิงนะไม่มี ไม่มีในส่วนของการ disable แล้วครับไม่เป็น อี เอ็ม พี แล้ว อ๋อ แต่ก่อนเป็น อี เอ็ม พี ครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะอ๋อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอ่า ตามนั้นครับก็คือ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวโดนทวิตยิงแล้วครับสำหรับ Maestro นะครับผม แต่ถ้าเปิดมาก็คือโดนยิงพังได้เหมือนเดิม อ๋อโอเคโอเคครับเข้าใจละ ก็ถือว่าเป็นได้อย่างต้องเสียอย่างครับผมสำหรับ เอ่อโดนทวิตนะครับโอเคผมประมาณนี้แล้วกันนะครับหากข้อมูลอะไรผิดพลาดหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับอันนี้ก็เท่าที่ลองทดสอบกันแล้วนะครับผมหลายๆอย่างก็ เรียกได้ว่าแตกต่างกันไปเยอะครับมีวิธีการเล่นใหม่ๆเยอะมากผมบอกเลยโดยเฉพาะ Twitch เนี่ยเป็นน่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีการเล่นที่ค่อนข้างน่ากลัวขึ้นเยอะครับเพราะว่าบอกเลยว่าอัตราการยิงที่ไกลมากๆแบบนี้นะครับแล้วก็ damage ที่มีแต่ก็แลกมากับ อี เอ็ม พี ที่ไม่สามารถทำทำได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ osa ที่สามารถทุบหน้าต่างได้นะครับและแถมปลอดภัยอีกด้วยเพราะว่ามีโล่กันนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะมีการปรับอะไรบ้างนะครับเมื่อเกมเข้าเซิร์ฟหลักแล้วนะครับในส่วนของ patch นี้นะครับต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่าเมื่อเข้าเซิร์ฟหลักแล้วเนี่ยจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมโอเควันนี้วันนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ